คืนนี้ฉันสดใส
YellowRed SoundCheck Music Festival
ดาวทุกดวงยังคงส่องแสงวิบแวววาวในห้องของดอกไม้
ที่กำลังมาถึงนั่นเองนะคะ
ฉันละมุนและไม่เจือจางหายไปหากคืนนี้ที่นี้
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับประธานเชียร์ของฝั่งธรรมศาสตร์ของเรานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะโอ้เดี๋ยวขอรบกวนนิดนึงนะคะ
เมื่อยค่ะเมื่อยค่ะผมนั่งดีกว่า
อ่ะเราเล่นอ่ะทำไมวันนี้เป็นประธานเชียร์ถึงใส่เสื้อเชียร์จุฬาล่ะค่ะ
ก็เนื่องจากว่าต่อเนื่องมาจากงานที่เปิดเทศของทางจุฬาเนาะเราได้มีการแลกเสื้อกันนะคะ
ค่ะ
ระหว่างจุฬากับธรรมศาสตร์นะคะ ทีเนี้ยค่ะก็มาจากที่งานเราว่างานของเราเนี่ยค่ะเรียกว่า
อ่า
YellowRed SoundCheck Music Festival นะคะ ก็เลยแบบว่าโอเคงั้นจุฬาใส่ของธรรมศาสตร์นะเดี๋ยวของธรรมศาสตร์กับจุฬาก็คือแบบแสดงถึงความร่วมมือของการจัดงานครั้งที่แล้วค่ะ
แล้วงานบอลปีนี้อยากทราบว่าเป็นธีมอะไรคะธีมรวมแล้วก็ธีมแยกด้วยอ่ะ
โอเคค่ะ ถ้าเป็นธีมรวมนะคะ จะใช้คำว่า get give and go นะคะ ก็จะเห็นตามแบบสื่อประชาสัมพันธ์บางอย่างแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นธีมแยกนะคะอย่างของเสื้อเชียร์ธรรมศาสตร์เนี่ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
จะมีธีมว่าพวกเราคือนักบอลธรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งเป็นแบบธีมเนี้ยก็เพื่อแบบว่าสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักฟุตบอลของธรรมศาสตร์นั่นเอง
เรียกว่าปีนี้เนี่ยธรรมศาสตร์ให้ความสำคัญกับนักบอลเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเห็นจากที่ไวนิลที่ว่ามีนักบอลแบบมาเยอะ
อ๋อหล่อมากอะเธอ
<laughs> มีแต่คนคิดบางคนถามว่าเออขอมีกลับไปได้ไหมในกระจก
เราไปเรานักบอลไปข้างหลังเลยดีกว่าอย่างงี้แล้วอยากถามว่างานบอลเนี่ยเลื่อนไปใช่ไหมคะเป็นวันที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะ วันที่ 29 มีนาคมนี้นะคะ สงสัยไหมคะว่าทำไมต้องเลื่อนออกไปไกลขนาดนี้
เออสงสัยอ่ะ
ค่ะก็จะแจ้งให้ฟังเนาะ ก็เนื่องจากว่าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ไม่สามารถประเมินความเสี่ยงจากทางการเมืองได้ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเลย
ใช
ที่เนี้ยค่ะ ดูจากตารางสอบของธรรมศาสตร์นะธรรมศาสตร์ก็คือตารางสอบก็คือสอบแต่
อ่า
3 มีนาคมจนถึง 22 มีนาคมเลย
ค่ะ
ซึ่งถ้าจากช่วงนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่า
ติดสอบ
ใช่ค่ะติดสอบทางจุฬาก็เลยแบบให้คิดร่วมมือก็แบบโอเคงั้นหลังสอบของธรรมศาสตร์แล้วกันงั้นเรามาตกลงร่วมกันก็คือเป็นวันที่ 29 มีนาคมนั่นเอง
อ๋อโอเคค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยงานบอลพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ค่ะถ้าพูดถึงงานบอลนะคะ ทางธรรมศาสตร์เองเนี่ยก็เตรียมความพร้อมไปได้ถึงประมาณ 80% ได้แล้วอะค่ะ
โอเคค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณประธานเชียร์มากเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ท่ามกลางผู้นำเชียร์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะรุ่นที่
70 ค่ะ
70เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะวันนี้เนี่ยซ้อมกันนานไหมคะสำหรับงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็พวกเราก็ซ้อมเป็นปกติอยู่แล้วทุกวันนะคะแต่ว่าเพื่อเตรียมตัวให้พร้อม100%อยู่แล้วอะค่ะ
อืม อ๋อแล้วอย่างนี้งานบอลเลื่อนออกไปเนี่ยซ้อมมากขึ้นหรือว่าไม่ค่อยซ้อมแล้วหรือว่าซ้อมหนักเหมือนเดิมคะ
ไม่หนักค่ะ
ไม่หนัก อ๋อไม่หนักค่ะอ๋อ
ค่ะ แต่ว่าก็ต้องเรียกแรงเก็บแรงไว้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นมาก
อืม อ๋ออ่ะแล้วก็ถามผู้ชายบ้างดีกว่าเนาะอยากถามน้อง ลิงก์แล้วกันว่าฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อยให้เชิญชวนเพื่อนๆมาขึ้นสแตนเชียร์ค่ะในงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์ในครั้งที่ 70 นี้ค่ะ
ครับงานฟุตบอลเลื่อนก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไม่ไปงานบอลกันนะครับ <laughs> ก็เลื่อนไปวันที่ 29 ก็ไปเจอกันได้ที่ สนามศุภชลาศัยประตู 18 เวลาเที่ยงครึ่งครับ แล้วก็ไปส่งกำลังใจให้นักฟุตบอลกัน
แล้วก็ส่งกำลังใจผู้นำเชียร์ด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ท่ามกลางสาวสวยแล้วก็หนุ่มหล่อนะคะ แห่งจุฬานั่นเองค่ะนี่นะคะก็คือผู้นำเชียร์ของจุฬาในปีนี้นั่นเองค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงว่ามาธรรมศาสตร์กี่ครั้งแล้วคะ
ถ้าเป็นธรรมศาสตร์รังสิตก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อเป็นครั้งแรกเลยแล้วมีโอกาสได้ไปเดินตลาดนัดมายังคะ
ใช่ค่ะ ยังเลยค่ะ
อย่าลืมไปเดินนะคะ
ได้ได้เลยค่ะอยากเดินอยู่
โอเค อยากถามเกี่ยวกับความพร้อมของงานบอลในปีนี้นะคะว่าลีดจุฬาเนี่ยพร้อมไปถึงไหนกันแล้วคะ
ค่ะก็สำหรับลีดจุฬานะคะ ก็ ตอนนี้ก็พร้อมขึ้นเรื่อยๆทุกวันค่ะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 80%แล้วค่ะ ค่ะใช่แต่ว่าจะให้ครบ 100%ได้วันงานต้องเพื่อนๆทุกคนต้องมาช่วยกันขึ้นสแตนเยอะๆนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาเจอกับก องค์กรอีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะคะนั่นก็คือทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเขากำลังแต่งตัวแต่งหน้ากันเตรียมพร้อมสำหรับงานนี้อย่างเต็มที่เลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าพวกเขาพร้อมกับงานนี้แค่ไหนค่ะชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
ชื่ออ๋อค่ะ
ค่ะ
ชื่อเจนค่ะ
ค่ะอยากทราบว่างานบอลเลื่อนเนี่ยได้ซ้อมน้อยลงบ้างไหมหรือว่ายังซ้อมหนักเหมือนเดิม
ก็ซ้อมหนักเหมือนเดิมค่ะก็วันละ7 ชั่วโมง แต่ก็เสียใจเหมือนกัน
<laughs> เสียใจ
ที่งานบอลเลื่อนไป แต่ก็มันก็มีข้อดีก็ทำให้เราแบบได้มีเวลาซ้อมมากขึ้นใช่
อ่ะเมื่อกี้นะคะเจอดรัมเมเยอร์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้มาเจออีกกลุ่มหนึ่งอะบอกว่าหล่อมากนะคะ คือผู้อัญเชิญชายนั่นเองค่ะไปสัมภาษณ์เขากันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้คือผู้อัญเชิญรุ่นที่
70 ครับ
ครับอ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ผมเจมส์ศิรภพคงกฤษกร สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรปีที่ 3 ครับ
อ่า
สวัสดีครับ ปีจารุกิจปรีชาชาญพานิชคณะรัฐศาสตร์ครับ
ครับต้นทันตาครับ
อยากถามว่าสำหรับงานบอลปีนี้เนี่ยผู้กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ซ้อมกันไปถึงไหนแล้วเอ่ยหนักไหมซ้อมกันหนักไหม
นี้เป็นงานฟุตบอลเราก็พร้อมแล้วครับ
ถูกต้องครับ เรียกได้ว่ายืนถือป้ายเนี่ย ยืน 7 ชั่วโมงก็ยืนได้ครับผม
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแม่ทัพเชียร์ธรรมศาสตร์นั่นเองนะคะ พี่หญิงตู้นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ถามพี่ตู้หน่อยว่างานในวันนี้เนี่ยพี่ตู้ได้ข่าวว่ามีแบบเซอร์ไพรส์แบบสุดๆเลยใช่ไหมแอบบอกหน่อยได้ไหมว่าเป็นเซอร์ไพรส์อะไร
เซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยนะคะ วันนี้นะคะพี่ตู้นะคะจัดเต็มนะทุกรายการแล้วก็ทุกโชว์เลยนะคะทั้งการร้องการเต้นแล้วก็รับรองได้ว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาร่วมในการแสดงของตู้เนี่ยเยอะมากมายเลยค่ะ
เห็นผู้ชายเยอะมากเลยอ่ะพี่ตู้หามาจากไหนอะคะแบบหล่อๆทั้งนั้นเลยอะ
ก็เป็นแฟนพี่เองทั้งหมดนะคะ
ในสังกัดอะนะคะ
ไม่ค่ะก็แบบว่าเรียกน้องๆมาช่วยกันรู้จักกันอะไรอย่างงี้ก็มาช่วยกันเนี่ยแหละค่ะอำนาจแม่ทัพเชียร์
แล้วซ้อมนานนะคะพี่ตู้งานนี้
ก็ซ้อมนานค่ะก็สักพักใหญ่เลย เพื่อแบบ
งานนี้โดยเฉพาะ
จัดเต็มโดยเฉพาะ
เมื่อกี้เห็นแบบพี่ปาซิลแม่ทัพเชียร์จุฬามาด้วยมีอะไรอยากฝากถึงพี่ปาซิลหน่อยไหม
สำหรับปาซิลนะคะ ประธานเชียร์จุฬาก็ให้มาลองดูนะคะ การแสดงของรถตู้ก่อนว่าของใครเนี่ยจะตีความง่ายกว่ากัน และของใครเนี่ยผู้ชายหล่อกว่ากัน
โอ้
ของใครเซ็กซี่กว่ากัน และของใครเนี่ยประทับใจกว่ากันไปลองดู
โอ้โหโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณพี่ตู้มากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ ดีค่ะพี่เต้เต้ค่ะ
ดอก
อ่ะ <laughs> คุณพี่
อะไร
วันนี้ตรุษจีนอย่าพูดจาหยาบคาย
ก็ใส่กี่เพ้ามาแล้วจะเอาอะไรอีกเพราะกูอยู่หอในตอนปีหนึ่งแล้วกูลืมย้าย
หนูก็อยู่ ลืม
กูก็ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์นี้กูจะสามารถเดินจากในเมืองมาในนี้ได้หรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่กลัว
<laughs> มาได้ โอเค
เอาเป็นว่าไปกันเยอะๆจุฬาอาจจะบอกว่าใครไม่ไปภาคแต่ธรรมศาสตร์บอกใครไม่ไปเรื่องของมึง บอกเลยเพราะมันสนุกมากจริง
อันนี้คือเลือกตั้งหรือว่างานบอลคะ
ๆงานบอล
เอาเหรอ นี่คุณพี่
โอ๊ย อย่าสิ
ตอนหนูไปเปิดเทศอ่ะใช่ไหมคะตอนไปเปิดเทศเนี่ยเขาก็มีคนที่จะมา
อันนี้จุฬาเหรอ
ใช่
ขอโทษด่าซะเยอะ
เขามีคนมาเมา
กูไม่รู้จุฬามึงก็ไม่บอกกูเลยอีตู้มันยืนอยู่แล้วกูก็ด่าด่าด่า
โอ้ย หน้าเขาได้ธรรมศาสตร์เลยคุณพี่ หน้าหล่อๆแบบนี้ธรรมศาสตร์มีเต็มไหมคะ และเป็นตุ๊ดหรือเป็นผู้ชาย
เดี๋ยวก่อนอื่นมีคนหนึ่งมีงานเปิดเทศ
ถูกต้องค่ะพี่
ที่ไปที่จุฬา
ถูกต้องที่เปรยเมื่อกี้
วันนั้นถอนฟันแล้วขึ้นเวทีไม่ได้โดนอีกระเทยจุฬา3ตัวลุมด่าอีนี่
ถูกต้อง
อีเบบี้มานมันคือกระเทยปะวะ
ไม่ผู้หญิงไม่ใช่คือผู้หญิง
แสดงว่ากระเทย2กับผู้หญิง 1แล้ววันนี้เราถือโอกาสวันนี้เรามาน้อยมา
ถูกต้อง เราใช้พื้นที่นี้เป็นโอกาส
เราใช้พื้นที่เป็นโอกาสขอเสียงปรบมือต้อนรับปลาซิวค่ะ
ถูก
ปลาซิวกูไม่โกรธกูโกรธอีกตัวหนึ่งนี่แหละ
แยกซีนหล่อนมากเลยนะปลาซิวนะ
พี่มีคำถาม
ดอก
ถ้าพ่อกับแม่หนูจมน้ำหนูช่วยชีวิตได้คนเดียวหนูจะช่วยใคร
ตอบให้ได้
ช่วยได้คนเดียวหนูจะช่วยใคร
ช่วยได้คนเดียว
มึงอย่าตอบนานมี2คำตอบพ่อมึงหรือแม่มึงตอบ ถ้าพ่อกับแม่มึงจมน้ำมึงช่วยได้คนเดียวมึงจะช่วยใคร
ช่วยใคร
ตอบ
แม่
เพราะอะไร
เพราะอะไร ไปต่อให้ถูก
มายืน3 นาทีแล้วกูยังไม่ได้พูด
ตบมือให้นางได้ตบมือให้นางได้ อ่ะสิเดี๋ยวฉันของคนจะเงียบอ่ะพูด
กูแค่อยากมีส่วนร่วม
โอเคหมด
ค่ะและนี่นะคะก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะของงาน YellowRed SoundCheck Music Festival นั่นเองนะคะ ภายในงานเนี่ยสนุกสนานมากๆากเลยนะคะสำหรับกิจกรรมหน้าเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ